โอ้ยรถอย่างนี้มาเหรอ
ครับผมขี่วิบากมา
รถอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้
ตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ห้องน้ำห้องผ้ามีอยู่
ขอบคุณครับ
ไว้ข้าวปลาอาหารเอง
ที่ไหนมีของกินนะครับ
เข้าไปตลาดเข้าไปนี่เข้าไป
เข้าไปในนี้ครับ
นี่กี่โมงแล้ววะ
3 โมง 4 โมง
4 โมง 5 โมงไปหากินได้แล้วซื้ออะไรมาตุน
โอเคขอบคุณมากครับ
นี่ก็หุงหากินอยู่
นี่
เอาเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมซื้อมาแล้ว ผมซื้อมาแล้ว
มีห้องอาบน้ำอยู่ข้างหลังด้วย
ครับพี่ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ
55ค่ะ 55 ขอข้าว5 บาทค่ะ
เอา กะเพราหมูสับครับ
กะเพรานี่มีแต่ไก่อ่ะวันนี้ไก่ซอยอ่ะ
มีแต่ไก่
ค่ะเอาไหม
กะเพราไก่ครับ โอ้สวยจังเลยครับพี่น้องครับ ลุย ทางนี้ใช่ไหมครับ ทางนี้เนาะ ไปทางไหน <laughs> โอเคครับ ตรงนี้คือตรงไหน นี่เหรอ ถามจริง ใช่เหรอ ใช่ทางนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ไม่ซ้าย โอ้ยแม่ ซ้าย ซ้าย โอ้ยข้าไม่ชอบทราย มันหยาบ แล้วเข้าไปทุกพื้นที่ โอ้สัตว์อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวตั้งกล้องว่ะ ได้ครับ ยังไง โอ้โหสัตว์วิว เยสแม่ โอ้โห เออ ตกไปทำไงวะเนี่ย ทางไหนครับพี่ ทางนี้ป่ะ
ทางนี้พี่ก็เพิ่งมาหนแรกเหมือนกัน
เหรอ เกือบบ้าแล้วผมอ่ะไม่ถึงสักทีเลย
โอ้ย ก็ขี่มาเมื่อกี้จะเลี้ยวกลับเลยนะ
ใช่ไหม
เออพี่ยอมเลยมันไกล
มันไกลเหมือนกัน ยากนะ
ยากยากบอกเลยยาก
ถ้าฝนตกนี่
ฝนตกผมไม่มาหรอก
รู้เรื่องเลยนะพี่ <laughs>
ตามเลยผมมาจากไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์ฮะ
อ๋อครับ
พี่อะ
มาจากหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่
แต่ว่าผมนั่งเครื่องมา <laughs> ไม่ใช่ว่าขับคันนี้มานะ
แล้วรถอะรถมาจาก
รถนี้มาของทีมงาน
อืม
ครับ
โอเค
นี่จะกลางตรงไหนครับตรงนี้
ผมยังไม่รู้เลยตรงไหนมีที่กลางมั่ง เดี๋ยวจะลองไปเรื่อยๆแหละครับ
ผมสงสัยคงจะไม่ขึ้นบนแล้วแหละ ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ มันอีกนิดเดียวเองพี่
อ๋อเดี๋ยวเราลงตามไปก็ได้
มันอีกผมดูใน GPS อะอีก โลเดียวมั้ง
เพราะเมื่อกี้ GPS มาตัดผมเนี่ยแค่ตรงนี้ไง แค่ป้ายนี้ไง
อืม อ๋อปักตรงนี้เหรอ
นะครับมันปักไว้ตรงนี้ไงเมื่อกี้ ตามลุงว่าข้างบนมันมีอีกไงแต่ว่าสุดตรงไหนไม่รู้
นี่ 450 เมตรเอง
อ๋อขึ้นไปลองดูนั้น
ไปไป <laughs> ไปด้วยกันพี่
ครับครับผมครับ ขี่มาแบบเดียวดายมากเลย
<laughs> ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ <laughs> สงสัยเครื่องทำหมอกยังไม่ทำงาน
ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่มีเลยเลยวันนี้
<laughs> มันร้อนแล้วเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อ มันจะมีหมอกตอนไหนครับ
อะไรนะ
ทะเลหมอกมีตอนไหน
อย่างวันนี้เช้าไม่มี
โอ้วันนี้ไม่มีเลยใช่ไหมผมว่าแล้วในกลุ่มเงียบฉี่ในกลุ่มเงียบฉี่เลยนี่
วันนี้เช้านะ ในกลุ่มเงียบใช่ไหม
เงียบฉี่เลยผมสงสัยผมว่าทำไมเงียบจังในกลุ่ม
ปกติมีหมอกทุกวันไหมฮะ
แต่ น่าจะหายวันนี้เช้า
ฮะ
วันนี้เช้าหาย แต่ก่อนนั้น2 วันแล้วนะที่มันมีน้อยอ่ะ2 วัน
อืม
อาจจะมีแต่มันไม่เยอะ
จนวันนี้เช้า
อ๋อมีน้อยน้อยแล้ววันนี้ก็คือไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ดูท่าทางแล้ว
เรามาวันที่ไม่มีเลยไม่มีหมอกเลย
นั่นแหละดีไม่เหมือนใคร
แต่ที่โชคดีมีไม่กี่วันที่คนมาแล้วไม่เจอหมอกไง
อ๋อแสดงว่าผมโชคดีดิ
ก็มีวันช่วงวันที่
ขึ้นมาคือ
ครับ
ถ้าหมอกขึ้นก็คือเปิดเต็นท์ขึ้นมาคือเห็นหมอกเลย
อืมแล้วก็เห็นคนเกาะต้นไม้ด้วย
เห็นคนกอดต้นไม้ด้วย <laughs> มีทั้งสไปเดอร์แมนมีทั้งไอ้หลายๆอย่างอ่ะ
ทำไมเราถึงไม่รอให้พร้อมก่อน ทำไมเราไม่รอให้มันพร้อมมากกว่านี้เราถึงออกมาเที่ยวทำไมเราถึงเลือกที่จะออกมาเลย
พี่มองว่า คือจากประสบการณ์พี่เลยนะเพราะพี่คนทำงานอยู่ตลอด
ครับ ครับ
ทำงานเยอะมากกว่าเที่ยว ถ้ามีเวลาก็พี่มองว่าเมื่อก่อนพี่ก็คิดเหมือนกันว่าให้รอให้กูมีตังค์หน่อย
อา
รอให้เรา มีความพร้อมแล้วค่อยออกไปเที่ยว
ครับ
ก็เหมือนที่ลุงพี่บอกนะเนี่ย
ครับ
อย่ารอให้เรามีตังค์แล้วเราไปเที่ยวเราจะไม่ได้เห็นอะไรเลยเพราะบางทีเราต้องรออายุเรา40-50
ครับ ครับ
ออกไปตอนนั้นก็คือ
อืม
นั่งรถ 2-3 ทีก็เมารถแล้วลงจากรถถ่ายรูป 2-3 รูปก็ต้องกลับมานั่งรถแล้วเพราะเราเดินไม่ไหว
ครับ
นั่นคือพี่มองแบบนั้นมากกว่านั่นแหละคือ ถ้ายิ่งเหมือนเรา อายุน้อยๆนะถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ
ครับ
พี่คงจะเริ่มเที่ยวตั้งแต่อายุ25หนู แต่นี่พี่มาเริ่มเที่ยวจริงๆตอนอายุ31
อืม อืม
โดยที่ว่าเรา พี่ทำงาน เยอะแล้วก็ทำงานหนักแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มี เขาเรียกอะไร moment อีกอย่างคือเหมือนว่าคอยไปกับเพื่อนหนึ่งเลย
อืม
คอยไปกับเพื่อนสองคอยไปกับคนที่เราอยากพาไปด้วย
อ่าอ่า อ่า
สุดท้าย
อ่า
เราคอยไม่ได้สักคนหนึ่งเขาไม่ไปเขาไม่มา
อืม อืม
หลังจากนั้นพี่ก็คือ ลบไปเลยเรื่องคอย
อืม
คืออยากไปตอนไหนก็ไปเลย
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก
แล้วสุดท้ายเราก็ได้มาเจอกันตรงนี้
ใช่นี่คือเรามาเจอกัน
ต่างคนต่างมาคนเดียวแล้วก็มาเจอกันตรงนี้
ใช่แล้วคอยเจอกันเออ
แล้วก็มาเจอคนประเภทเดียวกัน
คือเกือบจะประเภทเดียวกันเลยอ่ะเออ
<laughs> แล้ว
นั่นเลย
สุดท้ายเรามาได้เพื่อนอยู่
ก็เหมือนมีน้องรุ่นน้องอีกคนหนึ่งที่พี่เล่าให้ฟังที่ว่าตอนนี้อยู่เชียงรายใช่ไหมมันไปทำงานวิจัยเขามีแฟนนะ
ครับ ครับ
แต่แฟนเขาไม่เคยเที่ยวด้วยกันเลย
อ่า
เขาเที่ยวคนเดียวตลอด
อ่า
ก็มารู้จักกันในกลุ่มเที่ยวแล้วก็นัดไปเจอกันที่เบตง
อ่า อ่า
นั่นคือทริปแรกที่เรารู้จักกัน
อ่า
ก็หลังจากนั้นก็มีเวลาเขาก็จะโทรมาถามพี่ก่อนว่าพี่ว่างไหม
ครับ
ไปกับหนูหน่อยมันเป็นเพื่อนกัน
อืม
เออก็เลยพี่ก็เลยสงงว่าตกลงคนเป็นแฟนกันมันไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันตลอดเหรอเออนี่คือพี่ไม่เคยมี moment แบบนี้
ครับ
เออก็เลยเพิ่งรู้ว่าเออเนี่ยพอมาเจอน้องอีกคนเอามีแฟนแต่ไม่เคยไปเที่ยวด้วยกัน ก็แปลกเนาะ
โอ้โห
อันนี้อยากรู้เอ้ยนี่ทำไม
ขนาด ขนาดขี่รถยนต์นะไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวไม่ไกลหรอกใกล้ๆเนี่ย นั่งหลับแบบ คือคนมันไม่ชอบอะพี่ คนชอบที่จะแบบ คือเขามีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวอยู่บ้าน
เออใช่ใช่ใช่อันนี้มี
มีความสุขในการนอนกอดผัวพักผ่อนคือเขาคือ จบแล้วแค่นั้น
อืม
แต่ของเราคือ ความเสี่ยงท้าทายอะดรีนาลีนหลั่ง
แล้วก็ได้มาเจอแบบได้มาเจอคนเพิ่มอะไรแบบนั้นเออพี่คิดแบบนั้นเหมือนกันพี่คิดเหมือนกันนั่นแหละได้มาเจอคนเพิ่มถึงว่าไม่ได้รู้จักตลอดแต่เออมาปุ๊บเออได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
อ่า อ่า อืม
นั่นแหละคือประสบการณ์แล้วพี่มองว่ามันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง
คือ ครับผมว่ามันทำให้ชีวิตผมมันมีค่ามากเลยเพราะว่าผมคิดว่า เราเกิดมาครั้งเดียวอะแล้วชีวิตมันก็ใช้ไปใช้ไปใช้ไป
อย่านะมีอยู่แค่นั้นแหละเดี๋ยวไม่มีอะไรกิน
หมาภูเขา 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 หมาภูเขา
สงสัยหิวแน่เลย
พอไหมใช่ แข็งแรงเลยใช่ไหมเนี่ยขึ้นเขาทุกวันเลยใช่ไหม นะนะ